MICWOLF from Masai Gang, one oh one House, and Asian Savage. Let's go, bitch. สามแก๊งคือ My big homie ไม่ได้เออแดกเหมือนใครบางคน บางคนเข้าใจผิดว่ากูอยู่กับไอเออนั่นมันไม่จริง ไอเฮียนั่นไม่ใช่เพื่อนกูและอีกกลุ่มมันไม่ใช่คือคน Masai Gang กูพร้อมที่จะ Fight one oh one House กูพร้อมที่จะ Fight Asian Savage นั่นแก๊งใหม่กู Around the world กูจะโชว์พวกมึงดู ไอคนทรยศในแก๊งหนึ่งส่วนหนึ่งมันไม่ใช่เพื่อนกูเคยคิดมันเป็นเพื่อนแต่มันหักหลังพวกกูมันไม่ใช่ My big homie ฝันไปเถอะว่ากูจะคุยกับมึงคิดว่าอยู่กับแก๊งนั้นคิดว่ามึงตึงเหรอ แก๊งของพี่มึงอ่ะมีศัตรูเยอะชิบหาย มึงกล้าไปเจอผลลัพธ์เหรอ สร้างแอปหลุมทำเหี้ยอะไรมึงไม่เข็ดละเนาะ มึงทำได้แบบกูไหมอ่ะ กูทำเพลงกับคนต่างชาติเยอะ เกาหลี จีน อินเดีย ลาว อังกฤษและก็ฟิลิปปินส์ กูพร้อมที่จะทำเพลงหลากหลายประเทศจนกูชิน กูมัน Demon กับคนที่เป็นศัตรู My big homie กับคนอื่นมันก็คือมิตรภาพของกู ถ้าพวก opp อยากให้กู diss ให้พวกมึงมันลอง diss กูก่อนเพราะกูจะไม่เลิกก่อนให้พวกเหี้ยนั้นมา diss ด่ากูให้ได้ก่อน กูบอกอีกครั้งไอเออนั่นมันไม่ใช่ my big homie I say sorry but not sorry ที่กูทำมันมันปลอดภัยกว่าคนต่างชาติคนรู้จักเยอะกว่า Shout out to Masai Shout out to one oh one Shout out to Asian Savage again they all my big homie กูบอกให้พวกมึงรู้อีกครั้งไอเออหนึ่งไอเออสองและกลุ่มเออที่เจอมันไม่ใช่ my big homie.